โรงเรียนคือบ้านหลังที่สองของลูกหลานชาวตรัง
และนี่คือโรงเรียนบางขันวิทยาที่เจริญเติบโตอย่างมั่นคง ภายใต้การนำของท่านผู้อำนวยการกิติชัยชัยสอน ด้านวิชาการโรงเรียนบางขันวิทยามีหลักสูตรการเรียนการสอนที่หลากหลาย เพื่อรองรับศักยภาพและความถนัดของผู้เรียนทุกคน
ในระดับมัธยมต้น เปิดสอนทั้งหลักสูตรห้องเรียนทั่วไป ห้องเรียนกลุ่มเครือข่าย จุฬาภรณราชวิทยาลัย และห้องเรียนวิทยาศาสตร์พลังสิบ และในปีการศึกษา 2569 ได้รับการอนุมัติจากเขตพื้นที่ ให้เปิดทำการเรียนการสอนห้องเรียนหลักสูตรพิเศษ วิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์
ส่วนระดับชั้นมัธยมปลายมีทั้งห้องเรียนวิทย์คณิต ห้องเรียนศิลป์ทั่วไป ห้องเรียนศิลป์จีน และห้องเรียนศิลป์ญี่ปุ่น
ความหลากหลายของหลักสูตรนี้ทำให้นักเรียนมีโอกาสพัฒนาตามความสนใจ และเป้าหมายในอนาคตอย่างแท้จริง โรงเรียนมีการบริหารจัดการที่โปร่งใส ตรวจสอบได้ และยึดตามหลักกฎหมายและนโยบายการศึกษา
ระบบเครือข่ายอินเทอร์เน็ตครอบคลุมทุกห้องเรียน สื่อและนวัตกรรมถูกนำมาใช้เพื่อยกระดับคุณภาพการเรียนรู้อย่างต่อเนื่อง ท่านผู้อำนวยการสนับสนุนการใช้สื่อ นวัตกรรม และเทคโนโลยีดิจิทัลในการจัดการเรียนรู้
มีการทำวิจัยในชั้นเรียน และใช้ PLC ในการแก้ไขปัญหาการเรียนรู้ เพื่อให้คุณภาพการศึกษาเติบโตอย่างยั่งยืน โรงเรียนของเราเป็นศูนย์กลางความร่วมมือระหว่างชุมชน ผู้ปกครอง และศิษย์เก่า
กิจกรรมเช่น ตลาดนัดแบ่งปันบางขันวิทยา และ1ครัวเรือน 1แปลงผัก สอนให้เรารู้จักการพอเพียงและการแบ่งปัน ท่านผู้อำนวยการยังเป็นแบบอย่างในการพัฒนาตัวเองอย่างต่อเนื่อง
และส่งเสริมให้ครูทุกคนพัฒนาศักยภาพวิชาชีพ เพื่อยกระดับการศึกษาของโรงเรียนบางขันวิทยา
ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นชัดเจนทั้งในระดับนักเรียน ครู และโรงเรียนที่ได้รับรางวัลและความสำเร็จมากมาย
ในรอบ 6 เดือนที่ผ่านมา โรงเรียนบางขันวิทยาได้รับรางวัลต่างๆ มากมาย เช่น สถานศึกษาคุณธรรมต้นแบบระดับดีมาก ประจำปีงบประมาณ 2568 รางวัลเหรียญทอง สถานศึกษายอดเยี่ยม ด้านการบริหารจัดการ รางวัลทรงคุณค่าสพฐโอเบกอวอร์ดระดับชาติครั้งที่ 12
นี่คือเครื่องยืนยันว่า ความทุ่มเทและการทำงานอย่างเป็นระบบ ได้นำพาโรงเรียนของเราก้าวสู่ความสำเร็จอย่างมั่นคง ทุกความสำเร็จในวันนี้ เกิดจากความมุ่งมั่น และหัวใจที่เสียสละของท่านผู้อำนวยการกิติชัยชัยสอน เพราะการศึกษาคือพลังสร้างอนาคต